เฮีย
อืม
พูดตรงๆเลยนะเสียงเฮียเนี่ยเฮียจริง
อ่ะ ง่าเห็นไหม
หมาเยี่ยวสังกะสียังพ่อเสียงเสียอีก
พ่อมึงตายไอ้ยักแม่ ทำแค่อะไร กูถือว่าเป็นคำชมกันแล้วกันฮะ
ไม่โกรธ
เฮ้ย กูสมเพลงมึงว่ะ อยากช่วยทำบุญด้วยฮะ
สงเคราะห์ไปหน่อยเสีย
ไอ้สัตว์ขำเอาแว่นมาใส่มึงจะใส่ทำเหี้ยอะไรคงเขารู้จักมึงทั้งซอยทั้งว่าเข้าออกเนี่ย เอ้ยอันนี้ กูให้มึงเป็นการส่งตัวเอาไปซื้อยาย้อมผมนะไม่ต้องใส่แว่นกูอายแทงเฮ้ย
จะให้ใส่ไปในขันนู่น
ยิงไอ้ศักดิ์ศรีไม่รับเงินจากมือกูด้วย ไอ้เหี้ยไล่แต่มึงสัญญาเราต้องไปซื้อยาย้อมผม ไอ้เหี้ยพูดมากเดี๋ยวไม่ให้เลย แต่ไม่เป็นไรกูถือว่ากูทำบุญกันแล้วกันฮะ
เศษตังเสียให้ไปเถอะ
หน้ามึงนี่เหมือนลิงป่วยเลย ไอ้สักใส่แว่นนึกว่ากูจำไม่ไล่ นี่เขามืออาชีพ มึงมาเล่นข้างๆเขามึงไม่อายเขามั้งเหรอ เขาเล่นโคกแน่งเลย ถึงตาเขาจะบอกแต่เขาก็มีเมียเล็ก เฮ้ย กูไปก่อนขอให้มึงโชคดีเว้ยนะ มึงช่วยอายแทนกูด้วยนะเวลาคงผักไปผังมา ไอ้หวังเอ้ยชีวิตมึงสิ่งไรไม่ตกขนาดนี้เลย กูไม่รู้จะ เฮ้ย กูขอครึ่งร้อยนะ
เฮ้ย
วงนี้แม่งเล่นเพลงโดนใจกูมาก เฮ้ย มึงรักษาคุณภาพของวงมึงให้ดีนะแม่งเล่นเพลงได้โดนใจมากไอ้สักธรณีกลางแสง ลุกขึ้นมาทำเหี้ยอะไร มึงมึงจะลุกมาเตะ
ให้เราคืนมาเลยนี่ตายนะเว้ย
กูไม่ถือกับพวกเด็กๆอย่ามาเล่นกับกู
จะไปไหนก็ไปอย่ามาตอกย้ำเว้ย ใส่แว่นขนาดนี้มันยังจำได้เหรอวะ
บอกแล้ว ใครเห็นเขาก็ทำได้นั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พ่อตายเหรอเล่นอยู่นั่นน่ะเพลงเศร้าอ่ะ
ทำอย่างนี้ได้ไงวะไอ้ชายเอ้ยนี่เกิดมาไม่เคยปะโถ ไปขายขี้หน้าขี้ตาเปล่าๆเอ้า
จะบ่นเอาโล่ไงเนี่ย
ก็เอ็งพาข้าไปนั่งขอทานเนี่ย
เขาไม่ได้เรียกขอทานเขาเรียกขอน้ำใจจากชาวไทย
เรียกอะไร อ๋อเหรอ
เออ
โอ้โหขอน้ำใจจากชาวไทยช่างพูดช่างพูด เห็นเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็ยิ้มเนี่ยนะน้ำใจจากชาวไทย
เอาเราก็ดูน้ำใจเขาไงว่าเขามีน้ำใจไหม
อืม
มันก็ยังได้ใช่ไหมล่ะ
ก็ได้นิดหน่อย
อ้าวก็ยังดีไงเนี่ยถือว่ามีเงินน้อยไม่เคยฟังสุภาษิตไทยเหรอ
อืม
เขาบอกอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอย่าล่อหมาตอนกลางวัน
อืมทำไมวะ
มันร้อน
โอ้โหไม่ไหวคุยก็เองได้ก็ได้หมาเป็นเมียจนได้แหละ
โอ้ย
และที่สำคัญอะนะ ไปนั่งขอทานอยู่ดีเนี่ยให้ไอ้ฮกนะมันมาเยาะเย้ยเนี่ย โอ้ยเอาไม่บ่นแล้วไม่บ่นแล้วกินข้าวกันดีกว่าหิว
เอาไปไหนหมดอ่ะ
เฮ้ยแม่มึง เอาข้าวมากินกันหน่อย
โอ้ยหิว
ทีหลังอย่าออกความคิดเลยนะเองเนี่ย
นี่ไง แทงหวยไม่ถูกกะแล้วกลับมาก็ต้องกินผัก นี่ถามจริงตะหวังชีวิตนี้กะตายคาผักเลยใช่ไหม
จะบ่นไปถึงไหนเนี่ยฮะมันไปกินอะไรมาช่างบ่นจริงๆ
โอ้ยเบื่อเหลือเกินผัก
มันมีกินก็ดีนักหนาแล้วไอ้ผักเนี่ย
อ่าแบ่งแบ่งแบ่งกันไปอ้าวนี่ของเมียแก
อ่ะ อืม
นี่เมียฉัน
อ่า
นี่รายได้หาได้น้อยมากเลย โทษทีนะไม่ได้ซื้ออ้อยมาฝาก
เฮ้ย ไม่ใช่ช้าง
คนก็กินอ้อยได้
เออ
ไม่เคยเห็นคนกินอ้อยไง
เอานะเอานะนะเอางี้ก็แล้วกันนะไอ้เงินที่เขาให้มาสองสามร้อยบาทเนี่ยนะพรุ่งนี้จะเอาไปถวายหลวงพ่อที่วัดเขาไม่ใช้เรานะโว้ย
ใจบุญซะด้วยถ้าเอาตังค์ไปถวายหลวงพ่อนะขาไก่ไปลืมขอไก่มาสักตัวนะ
อ่ะ
อยากกินไก่
ไอ้นี่ ไก่วัดยังไม่เว้นอีกเหรอ?